ผมกับเพื่อนได้เล่น Terraria กันยาวๆมากยาวกันถึงประมาณถึง3วันนี่แหละ ก็กลับมาเล่นด้วยกันแล้วก็ทำอะไรพวกนี้ด้วยกัน แต่ก็ นั่นแหละ ก็คือคลิปเสียงพูดพวกเราทั้งสองคนมันหาย มันไม่ได้หายหรอกไม่ได้กดอัดไว้ เลยก็มาอยู่ในสภาพที่แบบบูมต้องอธิบายสั้นๆว่า ตอนนี้ผมได้เล่นไปถึงไหนแล้วนั่นเอง โอเค เริ่มมาตัดต้นไม้ แล้วก็ทำอะไรพวกนี้บ้าๆหาของฟาร์มของฆ่ากันหรือเรื่องพวกนี้ และหลังจากนั้นก็คือเราได้ทำการฆ่าบอสทั้ง4ตัวด้วยกันมี King Slime Eye of Cthulhu Brain of Cthulhu แล้วก็ Queen Bee นั่นเอง แล้วก็ขอเชิญรับชมรับฟังเสียงตอน5ทุ่มเนี่ยนะครับผม โชคดีครับ เสียงคีย์บอร์ด gaming โอ้ เป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือไม่มี เล่นไปเรื่อยๆ แก้ขัด <laughs> แก้ขัดคลิปที่มันไม่มีเสียง
มันได้ยินแต่เสียงเกมไง
ใช่ประมาณนั้น เพราะว่าที่อัดมาทั้งหมดอ่ะ คือเสียงอ่ะมันขึ้นแต่เสียงเกมเว้ย แล้วกูเพิ่งรู้ไง คือเล่นแบบเล่นเป็นแบบโอ้โห สองวันอะเล่นกัน2 วันอะแต่สุดท้ายก็คือเสียงไม่มีจบเลย
กูดูคลิปก่อนนะ ถ้าความเป็นจริงนะถ้ามึงจะอัดเป็น EP เว้ยมึงควรแบบอัดเสร็จปุ๊บเช็คเลยเว้ย
ประมาณนั้นแหละ แต่คือ อันนี้ไง ก็เปิดกูคือครั้งที่กูอัดคลิปใช่ไหมกูเปิดไว้ตลอดเว้ย
รถมึงมาดูนี่นะแม่งชนทีเดียวหายเลยเว้ยผึ้งเลย
ไง
มึงดูนี่นะ กระแทกปุ๊บโผล่มาปุ๊บหาย โอ้ย มึงดูเช่นนั้น
<laughs> โอเคเข้าใจละ
ก็ว่าทำไมล่ะ DPS มันน้อย
อ๋อเข้าใจละ เราแค่โง่อะไรวะโง่กับความจริงเลย
ๆอะไรวะ
ก็คือความจริงแล้วอ่ะผึ้งมันมีแค่ชีวิตเดียวเว้ยถ้ามันต่อยอ่ะก็คือเหล็กในพอเรามันต่อยไปใช่ไหมมันก็จะตายเลยเว้ย แบบพอต่อยเสร็จใช่ไหมรอดีเลยก่อนแป๊บนึงแล้วก็ค่อยตาย ประมาณนั้น
แต่อันนี้แม่งชนแล้วหายเลย
<laughs> มันก็เหมือนไป
แบบหายไปจากโลก แบบ ชนปุ๊บโดนกดปุ่ม delete ออกเลย
<laughs> มีถังน้ำไหมเอามาให้หน่อยดิ
มึงมีห้องตัวเองไงแต่ของกูห้องของกูห้องติดแอร์มีแค่ห้องเดียวไงกูเลยต้องมานอนห้องรวมกับยายอะ
เอาห้องนอนเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ห้องนอน <laughs> โอเคก็ใช่ไหมเถอะเราก็จะสู้กับ Queen Bee นั่นเองนะ
อะต่อย ควีนบี
นั่นแหละเออเรียกอะไรของกูเรื่องของกูละ เพราะฉะนั้นก็โอเคมาเดี๋ยวมาทำการทำที่เรียกบอส Queen Bee เลยดีกว่า หยุดดิ <laughs> เนี่ยแหละพอเปิด PVP ก็จะเกรียนกันประมาณนี้
แล้วเข้า hard mode ก่อนเว้ยสปาวคิว
Hard mode hard mode บอกเลย <laughs> นัว PVP นัวเลย
บอกเลยนัวแน่นอน โดยเฉพาะสาย melee กับปืนน่ะ มันเน้น
ใช่หนูอันนี้นัวจริง
มีปืนมันเน้นรัวอยู่แล้วไงใช่ไหมล่ะ
ใช่ ส่วนผสมของการครับส่วนผสมของการครับ
melee มัน
ทีเศษบอส Queen Bee ก็จะเป็น น้ำ honey หยุดดิ น้ำ honey คอม บล็อกรังผึ้ง5อันแล้วก็ เหล็กใน1อันแล้วก็บล็อก honey 5อัน รวมกันก็ได้เป็น ตัวอ่อนของ Queen Bee แล้วพอเรากดแล้วก็จะเป็นการ เรียกหมัมมี่มา
มันก็จะใส่
<laughs> อ๋อ <laughs> กฎของการเปิด
โอ้
PVP อย่าอยู่ใกล้กันถือว่าเตือนแล้ว เพราะว่า การที่ ตอนที่เราเล่นครั้งนั้นคืออยู่ใกล้กันเล่นนัวเลย โดน damage นัว
เลือดกูน้อยกว่ามึงอีกโอเคตายแล้ว
ๆไอ้ยานโอ้ย ทำไมรอบแรกเราสู้ได้วะ
มันเปลี่ยนไปแล้ว
นี่นะครับนี่คือหลักฐานนะว่าเราสู้ได้ first try แล้วหลังจากนั้นก็คือไม่มีอันที่2ที่3เลยตายรัวๆ
ไม่มันเราชนะครั้งที่สองเว้ย first try เป็นครั้งที่มึงเผลอตีรังและก็ตายเกมมิ่ง
อย่าพูดงั้นดิโดนตัดออก <laughs> ใช่เปล่าไอ้หนุ่ม ในฐานะที่อยู่ในสำนักก๊วยจีมา
เอา
คาถาไล่เวท บัฟจงหายไป พิษ เห็นไหมหายละ กูตีแทนเลย
โอเค
มัมมี่ มัมมี่มัมมี่มาได้แล้วครับมัมมี่ มัมมี่
เออ
อย่าอยู่ใกล้กันอย่าอยู่ใกล้กัน
โอ้ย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 
อย่าใช้กระสุนอย่าใช้
มึงใช่กูฆ่า ถ้ากูฆ่ามึงมึงจะเกิดแค่15
อย่า
วิน่ะ
ใช่ไง แต่คือกระสุนมึงอ่ะมันทำให้กูเดินไม่ได้เลยไง
มึงพยายามอยู่ข้างล่างดิแล้วกูมาอยู่ข้างบน
มึงก็ตายแทนกูอีก โอ้ยเหี้ย <coughs> โชคดีเว้ย ลาก่อน
โอ้ยเนี่ย
โชคดี ลาก่อนสหาย เกิดอีกที เดินยาวๆ
โอ้ เลือดเหลืออยู่สอง
พร้อมยังเอ่ย พร้อมแล้วบอกด้วย
พร้อมแล้ว
อย่ายิงกูโอ้เลือดเพิ่งรีเสร็จ อาบีเกลอย่าลืมด้วยนะ 3 2 1
เฮ้ยแล้วแม่งมาถักเที่ยอะไรตอนนี้เนี่ย
อืม อืม อืม
กูทำแบบนี้แล้วแบบ
อืม
กูไม่ต้องมัวเล็งเลย
อืม อืม
กูแค่เน้นหลบ
โอ้ย โอ้ เลือดเพิ่ม เลือดเพิ่มด่วน เลือด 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 สวัสดีครับ เออ กูทำไมกูไม่ใช้คิงสลาม โชคดี
โอ้ยแบบเอาแค่
แทงแทง แทงหน่อยแทงหน่อย แทงหน่อย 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 จะตายแล้ว จะตายแล้ว จะตาย โอเค ภารกิจสำเร็จนะครับผม
เฮ้ย กูได้สัตว์เลี้ยงมาเฮ้ยมึงดูผึ้งกูด้วยอ่ะของมึงไง เอาเฮ้ย
เอ้ย ได้สลามมาแล้วนะครับผม ฆ่าควีนบีแต่ได้สลามคืออะไร เฮ้ย ไอ้หนุ่ม อยากได้เปล่า
ไหน ไหนวะใคร เฮ้ยเอามา
โอ้ 110 140 โอ้ ดาบผึ้งตีเป็นไฟแล้วก็สามารถเรียกผึ้งมาช่วยได้ด้วย ใช่เปล่าวะ
มึงดู medic ด้วยมึงใช้งาน medic หน่อยก็ได้
โกหนึ่งอ๋อ ตั้ง เสกเลย เสกเลย เพราะว่าเวลามันเหลือน้อย
ตัวกูบางอะใส่มากูหายไปครึ่งหลอดอะ
ไม่ เดี๋ยว พร้อมนะ แป๊บนึง กูเล็งดีๆก่อน
ใส่เลย
ทำไมกูไม่ใช้ ไอ้เหี้ยนั่นวะ ช่างมันเถอะ อย่าอยู่ใกล้กันไงก็บอกอยู่
เฮ้ยมึงจะไป
ก็บอกอยู่อย่าอยู่ใกล้กัน
มึงตีกูยับยับเลย
ใช่ไง DPS กูสูงไง
เออ
แล้วกูโดนอะไรไม่โดน กูโดนผึ้งมึง
ป่านมึงต้องใช้สลามนะเว้ย
ลืม โอ้ย
อ่ะ
ลืมไปว่า กูเอาเกิดมาให้กับมึงแล้ว
เกิดมาแล้วนอน
เกิดมาแล้วนอน ก็นั่นแหละครับผมเสียงตอน5 ทุ่มก็เพลียๆอย่างเงี้ยแหละครับผมก็เอาง่ายๆนะใส่ที่ตัดตอนนั้นไปก็เพราะว่าเพื่อนผมนั่นแหละไม่พร้อมพอดีก็ต้องออกไปก่อน แล้วก็จะตัดไปเพียงเท่านี้นั่นแหละ สรุปสั้นๆเลยนะก็คือ ผมกับเพื่อนฆ่า Queen Bee แล้วก็ skeleton จะฆ่าไม่ได้ เพราะว่าตายกันโง่ๆนั่นแหละ ก็ขอบคุณที่ทุกคนมาดูถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ดูเป็นกำลังใจให้ผมมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ ก็พยายามจะอัพคลิปให้ได้มากที่สุดเท่าที่ตัวเองทำได้ หรือว่าแบบพยายามทำให้วันนี้เป็นวันที่ perfect ที่สุดสำหรับผมนั่นแหละ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มาดูถึงตอนนี้ขอบคุณมากครับ แล้วก็อย่าลืมกด sub ด้วย ถ้าไม่กดนะ ก็นั่นแหละ